สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ ก็ได้เป็นปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ และที่สำคัญผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่นะคะ ก็พลาดไม่ได้เลย และสำหรับตัวรถที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็น Mitsubishi Mirage นะคะ รุ่น 1.2 GLX ได้เป็นรถปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79%แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง มาเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับมิราจคันนี้นะคะได้เป็นรถปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ได้เป็นตัวโฉมหน้าหุ่นยนต์หรือว่าโฉม Transformer นั่นเอง ซึ่งการออกแบบด้านหน้าเนี่ยจะเป็นการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียม พร้อมกับหมายเลขทะเบียน 2 ขอไข่จอจาน 3872 จังหวัดกรุงเทพมหานคร คันนี้นะคะได้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันกันไปเลยนะคะ เห็นไหมเป็นสเกิร์ตที่เดินด้วยเส้นสีแดงนั่นเอง สำหรับไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันสำหรับล้อของเขานะคะ มาพร้อมกับล้อกระทะนะคะ ก็ได้เป็นฝาครอบของ Mitsubishi ด้วย อันนี้ก็คือตั้งแต่ออกจากศูนย์โรงงานเลย ถัดมาที่กระจกมองข้างตัวนี้พับและปรับด้วยระบบไฟฟ้า ฝาครอบเป็นสีขาว ตกแต่งไฟเลี้ยวที่หูของกระจกมองข้าง ตัวรถคันนี้มีการติดตั้งฟิล์มนะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ ทั้ง 4 บาน ถัดมาที่มือเปิดประตูด้านนอกทำมาจากวัสดุโครเมียมทั้ง 4 บาน และที่สำคัญเจ้าของคนเก่าเนี่ยได้มีการติดตั้งเบ้ารองมือเปิดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวถนอมรถ และด้านข้างนะคะ ก็มีการติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยนะคะนี่ซึ่งเป็นชุดแต่งนะคะสเกิร์ตหรือว่าชุดแต่งของตัวรถคันนี้นั่นเอง ถัดมาในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ จะเป็นน้ำมันเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์ 9195 รองรับ E20 E85 ด้วย สำหรับด้านข้างนะคะ คมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขานะ อยู่ครบเลยและสีของตัวรถเป็นสีขาวสีเดิมตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงสำหรับตัวรถคันนี้มี warranty ให้ถึง 5 ปี 150,000 โลเลยนะคะ ก็สามารถเช็คศูนย์เข้าศูนย์ต่อได้เลย ด้านบนหลังคาจะมีในส่วนของเสาสัญญาณไว้รับคลื่นวิทยุ มาพร้อมกับชุดแต่งสปอยเลอร์ด้านท้าย และมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านนอกด้วยสำหรับกระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้านะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวสติกเกอร์ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นตัวครบรอบ 60 ปีเลยนะคะ และชุดโคมไฟด้านท้ายเนี่ยเขาจะใช้เป็นหลอด LED นะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยรวมอยู่ที่ชุดโคมไฟเดียวกันเลย มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายจะเป็นรุ่นของเขานั่นคือมิราจนั่นเอง ตรงกลางมีโลโก้มิตซูบิชิอยู่ตรงกลาง และคันนี้นะคะได้ชุดแต่งนะคะสเกิร์ตว่าง่ายๆเลยนะ คันนี้เนี่ยได้ชุดแต่งสเกิร์ตและสปอยเลอร์รอบคันกันไปเลยนะคะ ราคาดีปีใหม่เลขไมล์น้อยมาต่อกันที่ประตูด้านหลังกันนี่สำหรับมิราจนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะนี่จะเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนั่นเองนะคะ พื้นที่ในการเก็บของเนี่ยก็ค่อนข้างจำกัดนะคะ แต่ถ้าเก็บของไม่พอสามารถพับเบาะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เอนนอนไปได้เลย จะทำให้มีพื้นที่เนี่ยในการเก็บของได้มากกว่าเดิมด้วยนะคะ เปิดที่ไม้กระดานขึ้นมานะคะ จะเป็นช่องนะคะสำหรับเก็บของวางของได้ด้วยนะคะ เปิดมาอีกชั้นหนึ่งนะคะนี่เดี๋ยวนุ่นเปิดให้ดู พอเปิดมานะคะ อันนี้เนี่ยตัวปีใหม่ๆนะคะ จะไม่มีในส่วนของยางอะไหล่สำรองแล้ว แต่จะมีในส่วนของเครื่องมือแม่แรงนะคะ แล้วก็ชุดปาดลมฉุกเฉินเดี๋ยวนุ่นจะเตรียมไว้ให้ก่อนปล่อยรถเลยนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวก็สีเดิมๆนะคะ สีเสมอกันเลย เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ ซึ่งเราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่าตัวรถเนี่ยไม่มีจมน้ำและที่สำคัญไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลย และสำหรับตัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายเป็นสีขาวสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คทุกจุดก็อยู่ครบเลย นี่นุ่นรีวิวให้เห็นอย่างละเอียดและไปอย่างช้าๆเลยนะคะ ว่าตัวน็อตสีเดิมเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ detail รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ที่มาจากโรงงานนะคะ อยู่ครบค่อนข้างสมบูรณ์เลย ซึ่งรับประกันเลยว่าไม่เคยผ่านการจมน้ำไม่มีน้ำท่วม ฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยน และไม่เคยนำไปทำสีด้วยนะคะ อันนี้นุ่นก็พาคุณลูกค้านะคะ เดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเข้าไปดูขั้นตอนในส่วนของรายละเอียดภายในกันสำหรับภายในนะคะเขาเนี่ยตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มกันตั้งแต่มือเปิดประตูด้านในนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมแข็งแรงมากๆเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกและกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่มาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วย แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวน 1 คู่หน้านั่นเองอ่ะนุ่นดึงป้ายราคาหน้ารถมาให้คุณลูกค้าดูกันนะนี่เห็นไหม 1.2 GLX นะคะ ราคา 389,000 บาท กับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 16,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ใครได้คันนี้ไปนุ่นบอกเลยว่าได้เลขไมล์น้อยมากๆเลย และที่สำคัญเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะ มาต่อกันที่คอนโซลกลางนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียง ซึ่งอันนี้เนี่ยได้เป็นจอนะคะทัชสกรีนนะคะ สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วย และมีช่องเสียบสาย USB เสียบสาย AUX ระบบแอร์อนาล็อกปรับความแรงความเย็นตามใจชอบเลย มีช่องเสียบสาย USB นะคะ AUX ด้วย แล้วก็มีปุ่ม auto start สำหรับเกียร์ของเขานะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันได และตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เดินลวดลายเป็นลายนะคะ ตารางแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานสำหรับเบาะผ้าเองนุ่นบอกเลยว่าระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลย และนี่จะเป็นโหมดการลื่นไถลที่พับผูกกระจกมองข้างปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เช่นเดียวกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะ มีสาย belt ให้ 3 เส้น แปลว่ารองรับผู้โดยสารเพียงแค่ 3 ท่าน ตัวเบาะไม่มีรอยทรุดไม่มีรอยช้ำเลย ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้านะคะ ให้ครบทุกจุด ระยะห่างนุ่นบอกเลยว่ากำลังดีนะคะ ถือว่าไม่กว้างจนเกินไป และที่สำคัญตัวเบาะของผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสามารถพับปรับได้ด้วยนะคะ นี่เพดานด้านบนสะอาดมากนะคะ รอยขีด รอยขูด รอยขุยอะไรอย่างเงี้ยคือแทบจะไม่มีเลย สุดท้ายนะคะที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้เนาะมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้เนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องยนต์ Eco Car ขนาด 1,200 ซีซีนะคะ ก็ตัวเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มและที่สำคัญไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดเลย สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษร น็อตฝากระโปรงเป็นสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ โครงสร้างเดิมๆทั้งหมด น็อตแก้มก็สีเดิม นี่รอยซีลนะคะ ที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยนะคะสำหรับคานด้านหน้า เม็ดอาร์คที่คานด้านหน้าก็อยู่ครบทุกจุดคานด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆนะคะ เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลย เห็นไหมคะว่าแต้มสีที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบ รอยซีลและเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์น็อตแก้มสีเดิมไม่มีรอยถลอกน็อตฝากระโปรงก็สีเดิมเช่นเดียวกัน แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลย และสติกเกอร์มอก.ก็ยังสภาพดีสมบูรณ์สำหรับตัวรถนะคะทางบริษัทธออโต้เนี่ยการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำและที่สำคัญ ไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอน เรามีบริการหลังการขายดูแลคุณลูกค้านะคะ ให้ถึง 1 ปีเต็มเลยนะคะ รับประกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถนะคะ ที่นุ่นรีวิวให้ชมในคลิปนี้กับ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 004 2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ